พักใหม่
โอ้ เล็กเลย นี่เล็ก เอาอีก ยังพอเรียกเลย เอาไปเรื่อย นี่มือ อ๋อ
สอดเลย ไม่ได้สอดเป็นเยอะแยะ
หัว ไม่ได้สอดหัว
สอดสอด
ติดปืน นี่มหาเสน่ห์นะปืนอ่ะ เรียกว่ามัน ปืนนี่มหาเสน่ ผมมอง
ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ ลมดู เออ ลมดู ลมฮะ อยู่แถวนี้แหละ อยู่นี้เหรอ ตรงนี้มันมีที่กองอยู่ ยัง
รู้ว่าหิวนะไปกินข้าวได้
อืม
มีอยู่สี่ร้อยทำผมสามร้อย
จะปิ้งกิน ปิ้งกิน
แล้วมีอะไรกินไหม
มี
อ่ะ
ลม
ก็อย่าเที่ยวจุด ก็แม่จุด
รู้ดังไฟ
ฮะ
อย่างนี้
ก็แม่จุดนั่น
เจ็บตูดไม่เป็นไรหรอกตัง
นิดมันก็ไม่ได้
อะไรแค่นี้
เออแค่นี้แหละมันมีกัน
มันไม่ได้ลุกงึมๆถ้าลุกงึมๆก็ นี่ลุกไปดังคืนนะมาดูนี่เรียกมึงดู มึงมาดูกูเลยอย่างนี้ ก้มแต่ว่าได้มองได้
โอ้ย รุดลงรถไป หกนาที กินนี่นะ กิน ลูกกิน เอ้ยอย่างเนื้ออย่างอย่างหมูอย่างหมู
บ่ได้มันลง อันฮัดหลามจัน เนี่ยบ่ได้ กันบ่ได้ก็อันนั้น ฮัดหลามจันง่ายเหี้ย ลูกอ้ายลูกน้อง มันเล็กดู ได้ก็ดี ได้เลย vụ ฟังฟังฟังที่คนก็จะว่า มีบ่ ทำ มือถือ สิเป็นความจริงมือถือ
ปูพื้นที่พักเนาะทำที่พักใหม่
สแลม
บายก็รับแล้วนี่เริ่มรับแล้วนี่
ถูกอะ
อืม
จิตก็เลย
อืม เดี๋ยวมันอยู่กับเกี้ยงมั้ง <laughs> คนมาหนังมันอยู่เป็นเกี้ยงมั้ง ไม่ก็นี่ไม่เน่า
ปุ่นแผ่นมันก่อน
ไม่ก็นั้น
น้อง
เน่า
นี่หลอดอ่ะ จับมัน มาเฮ้กัน มันเอาไม่ดี
อืม
แผ่นนึง
อืม
แผ่นนึง คือยกมอมเอาแต่เนาะ มันเข้า
อืม
ที่เอาน้องก็
ย่างหมูกินข้าวเที่ยงตรงนี้แหละตรงที่ทำที่พักใหม่นี่ หมูปิ้ง นี่ที่แรกจะทำเองก็ไม่ไหวนะก็เลยให้พี่มาทำให้พี่ชายมาทำให้ แรกกะจะทำเองโอ้ น่าจะไม่ไหวเพราะว่า ไม้อะไรมันหนัก ทำที่พัก พักร้อนสบาย ตรงนี้ จะมานั่งพักจากบ้านเองไม่ไกล หมูย่าง กินข้าวตอน <laughs> กินข้าวตอนเพื่อเด้อวันนี้มาเด้อ นี่ก็มี นี่
หาละ
กลัว มาแฝงนี่เฮ้ย เอาแฝงตีไว้นอนเล่นนี่ เรือหมูปิ้งเลย ตอน
ค่อย
ตกนี่
ตุ๊กตา โอ้โหหลังถอยอ่ะ ไม่ติดหลัง ติดคัด เบอร์คัดกะ
ว้าวไปได้ไปเขาอีก
ฮะ
ไฟ
ไม่ได้ไป
แรงหมุนเอากระหมุนนะครับ
เฮ้ย
ไฟป่า นี่ ทำที่พักตรงนี้ รับลมเย็นๆอะไร ผม
เรื่องของกอง เนี่ยของเราที่มันเป็นอบต เขตอุทยาน
อยู่ที่ไหนกันเลยไป เอาวันประจดออกกับมือเลย
อืม
อืมอืมเออแล้วก็แล้วก็
ได้เป็นสองห้าคนอีกได้รับแจก
อืม เด็กหน่อยก็ไม่ถึง กี่วันได้เตียง
ถ้าหาไม่นะ
ตกไปก็ได้สองวัน
อืม
อร่อย
อืม
สองร้อยสี่สิบ
ไปสองวันแล้วเอง
สองวันมันถูกกัน
อืม
สองร้อยสี่สิบ วันละสองร้อยสี่สิบ วันไปอบรมหืม ผมยังไม่ได้ร้องเสียง บวกหนึ่งหก
อ้าวไปดัก
ไม่กี่เดือนแล้วโอ้
อ๋อให้คน ดูให้
อืม
เขาเห็นจื่อ
อืมถ่ายชุดก่อน มันก็ล้มชุดก่อนมันก็เออมันรู้
อืม
จะไปเสียงเป่าว่าไปดับวันนั้น
อืมถ้าเขา
ดับ
ถ้าเขาหาไปไปเหรอเออ
ใกล้
คนหนูจอ อืมแรงมาแต่ว่า ไปสองหน่วยกันนะ
อืม
ปงกับคุณนะ
อืม ไปหาไปร้านพูดแล้ว
อืม
พูดแล้วเดินไปป้า
ให้ก่อนไปดับไว้ให้ก็
เย็น
ได้วะ เข้าไปปุ๊บเลยลายใช่
ป้าอาหารเย็น อาหารเย็นบอกโอ้ขอเข้าไปพูดแล้วนานเอ้าฉันน่ะ เลยไปยันโอ้บ่ตัว
มีรถ
ตัวบ่ทันน่ะ รถแข่งเขา
ไงมาหับเนี่ย ไงมาหับเนี่ย ทำไปไว้ตรงนี้ ไปไว้เอาไป หับเป็นเด้อ โอเค
เราขยันว่าจะเข้าไปรับมันถูก ถูกมันถูกเข้าไปนะ
เนี่ย แล้วก็ ไข่กับไข่เลยไข่สดกันแฮม ไข่ปลาคะ ไข่อุ่นออก
โอ้สองแผ่น
ต้ม
เออกัน
ใกล้เข้าห้องแล้ว คือไม่ออก
ควบปนอ่ะ
แต่ แม่นทักนะ
เออไก่
ไปได้
โอ้หันสองแผ่น บนตู้มัน
เออออกเรือมัน
แล้วก็เอาไปตัวแล้วก็
จีน่ะ มีไก่ภาคตัว ก่อนถึงเนี่ย ตักออก เร็ว
ห้องหมอกยังไงเนาะไป
ว่าเนาะเอาไว้ห้อง ว่า
ออกมันก็จะตายเนาะ
มันไม่ไหนมั้ง ถ้ามันหลอดคือก่อนนั่นหลอดแต่
แต่เป็นไงห้องบ้านห้อง
เออยังมักหลอดกู
น้ำใส่ไว้มันหลายที อันเอา
แต่ไปเลยไป
ซ้ำเนี่ยใส่มัน มันใส่ ไปแปลงหางลิ้นมัน มันพอกหนัง
ไอ้แบบนั้น
ค่ะ
สมมติข้าความ ใครมั้ง
มีตัวข้าด้วย
ฝืนออกมาแล้วครับ อะไรนะ น้ำ
ไปวะ
น้ำ
เช้า
เจ้าวัน แล้วก็ ไปวิ่งมาไปวิ่ง
อืมหอมอืม
ถึงแล้ว อืม
เรื่องอะไร
โอ้ อืม
อ่า
แบบก็
จะไหนแล้ว
อืม